ครับภูมิเจ้าที่อยู่หั่นเพราะว่าก่อนสิเข้าห้องผ่าตัดมันจะมี อ่าหิ้งพระ หิ้งพระแล้วมีเพิ่นไหว้ทุกประจำของห้องผ่าตัดอะนะ
ครับผม
ผมก็เลยยกมือไหว้
กับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมา ตามแนวทางเราก็จะมาเยี่ยม พ่อน้องพีมนะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลมานะครับเนาะ ครับผมใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็น หน้าบ้านของ แม่น้องพีมกับพ่อน้องพีมนะครับผมวันนี้เราก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมนะครับผมมาเยี่ยมและแถม อขอแนวทางนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไป เยี่ยมพ่อน้องพีมกันนะครับแล้วก็มาสอบถามแนวทางของแม่น้องพีมนะครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับผมขึ้นแล้วครับเนาะ
ครับ
ย่างย่างของบ่ค่ะช่วงนี้
อ่ะเดือเรียงแรงอยู่ครับ
โอ้
อืม
เจ้าเจ้าเจ้านายกับลูกเลี้ยงพี่น้อง
ครับ
ลูกเวน
เอ้า
น่ะมา
ตอนที่ผมไปมาเมื่อกี้เนาะ เห็นพ่อน้องเห็นอ่าเบิกทรัพย์ว่า
อืม
ปู่ตามไปหาถึงโรงพยาบาลเป็น
เออเออ
แม่นแม่นครับ
ยังไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ว่าให้เพิ่นฟังอีกแม่เพิ่นบ่ทันหูยินหนูปัว
คือ อ่าผมเขาก่อนเขาผ่าตัดเนาะ
ครับ
อ่าผมก็ยกมือใส่หัวให้ปู่นำคุ้มครองปกปักรักษาอย่าให้หยังเป็นหยังหลายเพราะว่าทางครอบครัวก็ทุกข์ยากอยู่นะครับ
ครับผม
ให้นำคุ้มครองอย่ามีหยังเกิดเลยนะ
อ่า
แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่ห้องผ่าตัดนะครับ
ครับผม
หลังจากยกมือใส่หัวเพิ่นก็ดำเนินการรักษาและฉีดยาบ่แม่นยาสลบดิ
อืม
แล้วก็ผ่าตัดนะครับ หลังจากผ่าตัดเรียบร้อยก็พักฟื้นอิหยังมามาอยู่หน้าห้อง หน้าห้องเขาเอิ้นว่าหน้าลิฟต์ประมาณนั้นครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะเห็นเป็นผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมัดผมจุกนะครับใส่ชุดขาว บ่แม่นปู่ชีพขาวแท้แน่นอนเพราะว่าปู่ชีพขาวต้อง ต้องมีไม้กันเฒ่า
อ่า
อ่าไม้กันเฒ่าแล้วมีคล้ายๆว่าทรงโจงกระเบนเหน็บเดี่ยว
ครับ
อันนี้เป็นคล้ายๆพ่อพราหมณ์นะครับ
อืม
ผมยาวมัดจุกนะครับ
ครับ
เป็น มีสติสตังค์ชีว่าเบอร์ยาก็บ่แม่นคุยกันรู้เรื่องอยู่นะครับเลยสติสกิดผู้เตียงข้างหน้าหน้า เจ้าเห็นคือผมเห็นบ่ เราเลยถามผมขึ้นว่าผู้เตียงข้างถามว่าอัน เห็นอีหยัง ผมเลยถามแกย้ำอีกว่า เห็นคือผมเห็นบ่ถ้าถ้าบ่เห็นแล้วก็แล้วไปอย่าทักเด้อผมว่าจั่งซี้
อืม
แล้วว่าบ่เห็น เออบ่เห็นแล้วก็แล้วไปผมว่า ผมเลยเหลียวเบิ่ง บ่คักใจจึ้งเบิ่งเขา ปากเขาบอก บอกกับผม
อ่า
บอกแนวทางบอกแนวทางนะคือสิเป็นน้ำคิดหลายก็บ่จัก แต่ว่าบ่คิดหลายแท้แน่นอนเห็นกับตา
โอ้ยป่วยนี่ทางไม่ไม่ไม่น่าจะขึ้นหลายนะขนาดป่วยเนี่ยครับอ่าอ่า
แม่นครับ
ค่ะเพิ่นบอกตัวใดค่ะพ่อน้องพีมว่าบ่ได้
อืม บอกมันเป็นตัวเลยครับ
มันบอกสามเจ็ดสองบอกเป็นตัวซื่อนี่ครับ
สามสามเจ็ดสอง
ครับ
อืม
สามเจ็ดสอง
บอกเป็นตัวเลย
ซึ่งบังเอิญตรงมันมันตรงกับป้ายทะเบียนรถที่ว่าขึ้น ก่อนสิขึ้นรถโรงพยาบาลที่ว่า
เอาเอาหันหน้ามาหันหน้ามา
อ่าผมได้ดำเนินการอยู่ทางหนองหานหนองหานบ่รับเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่แรกเขาจะบ่ผ่าตัดให้ดอก
อืม
ผมจะบอกทีละขั้นตอนให้ฟังลองลองจับใจความเบิ่ง ผมได้ยกมือใส่หัวว่าปู่ให้เพิ่นรู้ตนแหน่ให้เพิ่นเมตตาแหน่หมดผมบ่มีเงินพอบาทดี ที่แรกเขาว่าสิเอาหมื่นนึงนะครับ
ครับ อืม
มูลค่าเงินหมื่นนึงเพราะว่าสิรักษาบ่ได้อยู่นี่
ครับ
ก็เลยว่าบ่มีเงิน เพิ่นเลยว่าขันย่างบ่เสียนี่ ห้าพัน บาท ก็เลยยกมือใส่หัวอีกครั้งนึง หมอเปลี่ยนใจจังได๋บ่ครับจับใบเอกสารโดยที่บ่ปากย่างไป เซ็นโอนสิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเลยคนหัวลุกยาวเลย
อื
ครับแล้ว
ม
มีแนวสะกิดใจก็บ่จักปกตินี่คนเจ็บไข้ได้ป่วยปานนั้นนี่สิสิบ่ห่วงดอกอันพวก น้ำโศกๆลาบๆนี่
ครับ
แม่นค่ะ
บังเอิญมีแนวสะกิดกับให้ให้ให้เบิ่งนะฮะ
อืม
ผมก็ชำเลืองไปเห็นป้ายทะเบียนรถนะ
โอ้ทะเบียนหยังค่ะ
ทะเบียนยังครับ ทะเบียนรถโรงพยาบาลป่ะครับ
แม่นครับ
อืม
นี่ล่ะแปดห้าเจ็ดสองนี่ครับ
แปดห้าเจ็ดสอง
มันตรงกันเลยนี่
แปดห้าเจ็ดสองอ๋อเจ็ดสองตรงกันเลยนะครับ
ครับแล้วก็มื้อนี้ มีเซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
ขึ้นโดยที่ว่านี่แหละเดี๋ยวดึงอย่างนั่นแหละครับที่เคยปฏิบัติแบบประจำทุกวันพระไหว้ปู่ไหว้ย่าเฮาขอพรขอโชคขอลาภฝาก
ครับ
เอฟ ซี เพิ่น จุดธูปมาผมลองจุดธูปครับมื้อนี้ผมลองอธิษฐานดูจุดธูปมันยังเป็นตัวเดียวกันอยู่นี่
ค่ะ
ทูบ
แปดห้าหนึ่งครับแปด
ถูกบ่
แปดห้าเจ็ดก็ได้ครับ
อืม
เพราะว่าตัวสุดท้ายมันนั่น ดี เอ็น เอ อยู่ข้างหมาครับ
อ่าอ่า
ครับ
แปดห้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพากันพา เอฟ ซี ไปเบิ่งทางคุณเนาะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพาร้านหน่อยไปล่ำ
ก็คือว่าปูปูที่แต่งชุดขาวนะครับเนาะ
แมน
มาบอกแนวทางตอนที่พ่อน้องพีมนอนอยู่บนเตียง
แมนผมซอยเหลือเจ้าของบ่ได้แต่ว่าผมสามารถบอกคนข้างเตียงสะกิดได้
ครับ
ข้างล่างนี่ซอยเหลือบ่ได้เพราะว่าโดนบล็อกหลังครับ
ครับ
ขยับได้แต่แขนแล้วก็เว้าได้คุยมีสติสตังค์
เป็นภูมิเหรอครับพ่อน้องพีม
ผมคิดว่าเป็นภูมิครับภูมิเจ้าที่อยู่หั่นเพราะว่าก่อนที่เข้าห้องผ่าตัดมันจะมี อ่าหิ้งพระ หิ้งพระแล้วมีเพิ่นไหว้ทุกประจำของห้องผ่าตัดอะนะ
ครับผม
ผมก็เลยยกมือไหว้
โอ
เอฟ้ซี ทางเบิกทรัพย์เพิ่นทักอยู่
อ่าอ่า
อืม
ก่อนที่ผ่าตัดก่อนที่ขึ้นเคียงมันขอถามนี่จ้าว่าแม่นพ่อของพี่บ่หรือว่าแม่นอยู่ เอฟ ซีเลยนี่
โอ้
เอฟ ซี เลย เอฟซี
โอ้
เบิกทรัพย์ว่าซั่น
<laughs>
โอ้ย
เพิ่นว่า
ครับ
สาธุค่ะไปพ่อพ่อน้องพิมพ์พอดี
อืม
ครับก็เลย บอกเพิ่นว่าแม่หมอซอยผมได้เด้อครับทรมานหลายเนาะ
โอ้
ค่ะ
เวลาเวลากี่ทุ่มครับตีไหนครับที่ที่ที่เห็นภูมิมาหา
ประมาณ ตีตีสามกว่าได้อยู่
ตีสาม
ถ้าจื่อบ่ผิดเด้อเพราะว่า
สี่สาม
ผมออกมาจากห้องพักฟื้นน่ะประมาณตีหนึ่ง
มายืนอยู่ใต้เตียงบ่ครับหรือว่า
อยู่ ผมหันหันหน้านี่เพิ่นหันหน้ามาด้านนี่แหละนี่
หายไปเลย
ครับครับ
เขียนพ่อเลย
ผมสิหันหัวไปทางทางทางด้านแอดมินนะครับ
อืม
ผมเหลียวเบิ่งเพิ่นจังซี่
กำลังจ้องหน้า
ครับ
จ้องหน้าพ่อน้องพีม
ครับ
อืม
เพราะว่าอยู่เนาะนอนอยู่นำผมนี่มันจะมีเตียงข้างเตียงหนึ่งอยู่มุมเตียงนั่นสองนั่นเพิ่นหลับ
แล้วบอกตัวเลข ครับ โอ้
ห้าเจ็ดสองพี่
สามสาม
โอ้
สามเจ็ดสองพี่
สามเจ็ดสองพี่
อ่าบอกสามเจ็ดสองเลย
แม่น แม่น
หางเดียวเนี่ยนะครับ
หางเดียวคอหล่อเลยครับ
โอ้ อื
แต่ก็แปลกอยู่ดิ
ม
บอกสามเจ็ดสอง
อืม
แม่น
โอ
เรื่องจริงครับเรื่องนี้เรื่องจริง
้
แล้วก็หายไปเลยครับ
บ่ได้ฝัน แล้วก็เลื่อนหายไปซื่อนี่
บอก
มื้อเช้าจุดธูปได้ตัวใดก็
แล้วคนหัวกะลุกยาวผมก็เลยเงียบไปเลย ผมก็ยกมือใส่หัวผมก็ทำฝืน้ใจนอน
โอ ครับ
ธูปได้ตัวใดก็แม่น้องพิมพ์เลขธูปไปยังก็
คนบอกตัวเดียวเลยพี่
แปดห้าหนึ่งครับ มันจะเป็นเลขเจ็ดก็ได้ตัวสุดท้าย
ครับ
เพราะว่าต้องเอาไปพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง
แปดห้าหนึ่งเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันมันมันหัวมันมันสิตรงกับบ่ตรงสิดักลงกับบ่ดักนะครับ
มันบ่ชัดบ่
ตัวสุดท้ายต้องต้องพายเอ่อไปเบิ่งครับ
ค่ะไปเบิ่งเนาะ
ครับผม
วันหนึ่งกับเจ็ด
บ่หนึ่งกับเจ็ด
โอ
อื้
ครับผม
มนี่คือ ตัวเลขพ่อน้องพิมพ์แค
ครับ
ครับผม
ปไว้เด้อค่ะ เป็นจังไดคุณแม่ฝันดีบ่บัดนี้แม่น้องพิมพ์
สามเจ็ดสอง
นั่งหลัง
ครับผม
ถ้าไปเดินมันมันปวดเอวไหม
อืมครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ
บอกหลังเด็ก
พ่อน้องพีมนะครับผม ภูมิภูมิมาบอกนะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับภูมิไม่ใช่ผีใช่ไหมพ่อน้องพีม
บ่ครับ
ภูมิ
คันผีนี่ปกติมันต้องมีหน้าเละหน้าหยังอันนี้เป็นคนที่ว่ามีสง่าราศีครับ
อืม ตอนเรานอนอยู่บนเตียง
แม่นแม่นครับ
ภูมิมาบอกนะครับผม
ชุดเพิ่นนี่เป็นชุดขาวไม่แม่นขาวแบบคือยังคนใส่ไปวัดแหมขาวแบบมีแสงสว่าง
สัก ครับ
นะ
ก็คือทะเบียนไอ้มาบอกนี่สามเจ็ดสองนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับส่วนแปดห้าเจ็ดสองนี่คือ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถครับ
ครับผม แล้วหกห้าแปดนี่มาจากไหนครับเนี่ย เลขน้องพีมเหรอครับ
แม่นแม่นอันนี้เรียงพิมพ์ครับ
อืมอ่ะ
เพิ่นบอกเมื่อนั้น
อันนี้คือเลขของน้องพีมนะครับเนาะส่วนเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสองนะครับผมสี่แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหกแปดนะครับพ่อน้องพีมนะครับผมวันที่สิบเอ็ดก็จะไปบวงสรวงอยู่ที่อำเภอหนองแสง
แม่นครับ
อืมขนาด ไม่แข็งแรงนี่ก็ นะสายบุญนะครับเนาะยังจะไปนะครับเนาะ
ครับ ไปครับไป
ครับผมเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อน้องพีมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมพ่อน้องพีมก็มี ตัวหนึ่งนะครับผมส่วนแม่ก็คืออีกช็อตหนึ่งนะครับเนาะครับ อันนี้พ่อน้องพีมไปโรงพยาบาลเพิ่งออกมานะครับผมก็มีภูมิปู่ มาบอกสามเจ็ดสองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเราพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับเป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางครับ
แต่มันแปลกตรงที่ว่าเจ็ดสองตรงกันนี่นะครับ
ครับ
อืมนี่แหละครับ เอาก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ